สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับรถยนต์ระดับตำนานอย่าง Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 หนึ่งในไอคอนของยุคคลาสสิกที่ยังคงตราตรึงใจนักสะสมและแฟนพันธุ์แท้รถยนต์สปอร์ตทั่วโลก ด้วยรูปลักษณ์อันเป็นเอกลักษณ์ เครื่องยนต์ทรงพลังและการออกแบบที่เหนือกาลเวลาทำให้ XKE หรือที่รู้จักกันในชื่อ E-Type ยังคงมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลาย สำหรับ Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 ถือเป็นรุ่นสุดท้ายของซีรีส์ II ก่อนจะมีการเปลี่ยนโฉมในซีรีส์ III ซึ่งในรุ่นนี้มีการอัปเดตภายนอกที่น่าสนใจหอลายจุด ด้านหน้าของตัวรถยังคงรักษาเอกลักษณ์ไฟหน้าทรงกลม แต่มีการเปลี่ยนตำแหน่งให้ยื่นออกมามากขึ้นตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของสหรัฐอเมริกา กระจังหน้าขนาดเล็กถูกขยายให้กว้างขึ้นเพื่อช่วยในเรื่องการระบายความร้อน ด้านกันชนมีการติดตั้งใหม่โดยมีขนาดใหญ่ขึ้นและใช้โครเมียมที่ให้ความเงางามสไตล์ยุค 70 เส้นสายของตัวถังยังคงเรียวยาวและโค้งมน เสน่ห์แบบ British Classic Sport Car ถูกถ่ายทอดมาอย่างชัดเจนฝากระโปรงหน้ายาวเกือบครึ่งคันรถทำให้ดูดุดันและสง่างาม ส่วนหลังคาทรงฟาสต์แบ็กที่ลาดลงรับกับเส้นท้ายรถได้อย่างลงตัว กระจกด้านหลังยังคงมีขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยขณะขับขี่และเสริมความโดดเด่นในด้านสไตล์คลาสสิก มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 4.2 ลิตรแบบ 6 สูบเรียงให้กำลังสูงสุดประมาณ 265 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 4 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 3 สปีดที่เป็นออปชั่นระบบขับเคลื่อนล้อหลังพร้อมระบบกันสะเทือนอิสระแบบใหม่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแต่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แม้จะเป็นรถในยุค 70 แต่การควบคุมพวงมาลัยและการทรงตัวยังคงให้ความมั่นใจได้เป็นอย่างดี อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในประมาณ 7 วินาทีถือว่าเร็วมากในยุคนั้นและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึงประมาณ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถคลาสสิกแบบนี้ ต้องบอกว่า Jaguar XKE เป็นหนึ่งในรถที่เฟอร์รี่ของแบรนด์จากัวที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับแบรนด์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตอย่างแท้จริง ในแง่ของอัตราการบริโภคน้ำมัน Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 มีค่าเฉลี่ยประมาณ 7-8 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพถนน ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยสำหรับรถสปอร์ตเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ในยุคนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่ประหยัดน้ำมันเท่ารถยนต์ยุคใหม่ แต่ต้องเข้าใจว่ารถคลาสสิกแบบนี้ไม่ได้เน้นการประหยัดพลังงาน แต่เน้นที่feeling ในการขับขี่ความคลาสสิกและความเท่ที่ไม่มีใครเหมือน สำหรับใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของ Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 ในปัจจุบันราคาตลาดของรถรุ่นนี้ขึ้นอยู่กับสภาพของรถและประวัติการบำรุงรักษา โดยราคาประมาณการอยู่ระหว่าง 3 ล้านถึง 6 ล้านบาทในตลาดประเทศไทย หากเป็นรุ่นที่สภาพเดิมครบเครื่องเดิมสีเดิม หรือเป็นรถที่ผ่านการบูรณะมาอย่างพิถีพิถัน อาจมีราคาสูงกว่านี้อย่างมาก โดยเฉพาะหากเป็นรถนำเข้าจากอังกฤษหรืออเมริกาที่ผ่านการดูแลอย่างดี Jaguar XKE Series II Coupe ถือเป็นรถที่สะท้อนถึงความประณีตของวิศวกรรมอังกฤษในยุคทอง การออกแบบที่ไร้กาลเวลาเส้นสายที่สวยงามอย่างไม่มีที่ติ และเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นรถที่นักสะสมทั่วโลกยังตามมาหา และในทุกงานแสดงรถยนต์คลาสสิกมักจะมีคันนี้ปรากฏอยู่เสมอ สุดท้ายนี้ถ้าคุณคือคนที่รักรถสปอร์ตคลาสสิก ชอบกลิ่นอายของยุค 70 และต้องการรถที่เป็นตำนาน Jaguar XKE Series II Coupe ปี 1971 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือศิลปะบนท้องถนนเป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์ที่ยังคงโลดแล่นได้อย่างสง่างาม ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวรถคลาสสิกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคาโซนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี